แค้นสั่งฟ้า วันนี้ต้องขอยืมชื่อคอลัมน์ในผู้จัดการมาใช้เสียหน่อย เพราะเหมาะกับเรื่องที่จะเขียนมาก ทุกวันนี้มีคนสงสัยว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกันทุกวันนี้ คนไทยที่มีความสามารถและมีสติปัญญาหายไปไหนกันหมด ถึงหาคนแก้ปัญหาไม่ได้ จริงๆแล้ว คนไทยที่มีสติปัญญาและมีความสามารถนั้นมีมาก โดยเฉลี่ยแล้ว มีมากกว่าทุกประเทศในกลุ่มประเทศอาเซียนเสียด้วยซ้ำ เมื่อเทียบกับอัตราส่วนประชากรกันแล้ว แต่คนเก่งและคนมีอำนาจในบ้านเรา เก่งที่จะกัดกันเอง และเมื่อมีอำนาจก็จะมีวาระซ่อนเร้นกันมาก จนลืมเป้าหมายของการใช้อำนาจเพื่อส่วนรวม คนไทยจึงเป็นคนที่ไม่มีวัฒนธรรมในการใช้อำนาจ นอกจากเก่งที่จะกัดกันแล้ว คนไทยยังเป็นคนที่มีความแค้นสั่งสมกันมานาน และเป็นคนมีความจำที่ดี ชอบยึดถือสุภาษิต ทีมึงกูไม่ว่า ทีข้าก็อย่าโวย มันน่าทึ่งมาก ถ้าเรามองย้อนหลังไปสักสิบหรือสิบห้าปี เราจะเห็นว่าปัญหาต่างๆที่เรื้อรังและรุนแรงทุกวันนี้ เหตุเกิดขึ้นมาเพียงเพราะคนไม่กี่กลุ่มเอง และก็เกิดขึ้นมาภายในไม่กี่ปีนี้เอง เริ่มจากความขัดแย้งของทหารรุ่นห้าและทหารรุ่นเจ็ด อีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า ถ้าให้นักประวัติศาสตร์มานั่งวิเคราะห์เหตุการณ์ย้อนหลังไปสัก สองสาม ทศวรรษแล้ว ผู้เขียนเชื่อว่า ทหารรุ่นห้าและทหารรุ่นเจ็ด คือทหารสองรุ่นที่ทำให้ประเทศชาติวุ่นวายกันจนทุกวันนี้ สิ่งที่รุ่นห้าและรุ่นเจ็ดทำนั้น คือการสร้างตำนานแค้นสั่งฟ้าในทุกๆวงการ เพียงเพราะแต่ละรุ่นต้องการจะล้มซึ่งกันและกัน เพื่อช่วงชิงอำนาจให้มาอยู่กับกลุ่มของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพลเอกสุจินดาคราประยูร พลเอกอิสระพงษ์หนุนภักดี พลเอกวิโรจน์แสงสนิท พลอากาศเอกเกษตรโรจนิน พลตรีมนูญรูปขจร พลเอกประจักษ์สว่างจิต พลตรีจำลองศรีเมือง คนเหล่านี้เป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อผลของการกระทำที่พวกตนต้องการจะช่วงชิงอำนาจเข้ามาอยู่ในกลุ่มของตัวเอง ความขัดแย้งของรุ่นห้าและรุ่นเจ็ดได้ลุกลามขยายผลไปทางการเมือง และทางข้าราชการประจำ และแม้แต่ในวงการธุรกิจ จนเป็นเหตุให้เกิดฝักฝ่ายกันอย่างชัดเจน และฝักฝ่ายนี้ก็ดำรงอยู่กันมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ เพียงแต่การปะทะกันในยุคปัจจุบันนั้น ไม่ใช่เป็นการยืนฝ่ายรุ่นห้าหรือรุ่นเจ็ดต่อไปแล้ว แต่เป็นความแค้นกันส่วนตัวแทน การเมืองหลังพลเอกเปรมติณสูลานนท์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็กลายเป็นการเมืองที่มีทั้งรุ่นห้าและรุ่นเจ็ดแฝงอยู่ตลอดเวลา วันที่พลเอกชาติชายชุณหวรรณเป็นนายกรัฐมนตรี วันนั้นพลตรีมนูญกฤตรูปขจร ก็แอบแฝงเข้ามาโดยผ่านทางไกรศักดิ์ชุณหวรรณ ทำตัวเป็นที่ปรึกษาแฝง และก่อให้เกิดความระแวงกับรุ่นห้าที่กำลังกุมอำนาจทหารอยู่ในขณะนั้น การล้มพลเอกชาติชายชุณหวรรณ โดยพลเอกสุนทรคงสมพงษ์กลัวว่าเมื่อพลเอกอาทิตย์กำลังเอกได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว จะปลดพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ เพราะทั้งคู่ไม่ถูกกันอย่างแรง ในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายก ที่พลเอกสุนทรออกมาปกป้องพลเอกเปรมอย่างเต็มตัว ในขณะที่พลเอกเปรมลดค่าเงินบาทในครั้งนั้น พลเอกอาทิตย์ได้แสดงอาการไม่พอใจ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนของความขัดแย้งที่กลายเป็นความแค้นกันทีหลัง ที่ต้องมาล้มกันยึดอำนาจกัน โดยรสช.ในคราวนั้นที่ทำให้ประเทศชาติต้องถอยหลังไปหลายก้าว แม้แต่การขึ้นมามีอำนาจของนายอานันท์ปันยารชุน ในยุครสช.คือการเปิดศักราชใหม่ของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกนักการเมืองอาชีพและทหารเบียดบังอำนาจไปเป็นเวลานาน จนพวกนี้ต่อมาภายหลังเมื่อเงื่อนไขทางเศรษฐกิจบีบบังคับให้มีการปรับตัวอย่างแรง ก็เลยกลายเป็นทางออกและทางสว่างของสังคมไทย เพียงแต่คนพวกนี้ไม่สามารถจะใช้ความชอบธรรมของตัวเองเข้ามาในวงจรอำนาจ จึงต้องพึ่งความชอบธรรมของพรรคการเมือง ที่ตัวเองจะแสดงออกว่ารังเกียจเดียดฉัน จะมีก็เฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นที่กลุ่มพวกนี้จะรับได้ คนพวกนี้มีเช่น มีชัยวีระไวทยะ โสภณสุภาพงศ์ วิชิตสุรพงษ์ชัย อมเรศศิลาอ่อน มนตรีเจนวิทการ วิชรัตน์วิจิตรวาทการ จตุมงคลโสนกุล คนเหล่านี้ถ้าไม่ใช่เพราะวิกฤตเศรษฐกิจที่บีบให้ทางการเมืองต้องยอมหันเข้าหาพวกเหล่านี้ที่เรียกตัวเองว่าพวกเทคโนแครตหรือมืออาชีพ ก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาร่วมอยู่ในแวดวงอำนาจโดยความชอบธรรมของตนเอง ในอดีต วงจรรัฐศาสตร์จะเริ่มด้วยทหารล้มเจ้า และต่อมาด้วยเจ๊กจับมือทหาร ใช้อมาตยาธิปไตยครองเมือง และต่อมาด้วยเจ๊กจับมือนักการเมืองล้มทหาร และในที่สุดก็ถึงยุค เทคโนแครตมืออาชีพใช้นักการเมืองล้มเจ๊ก และในที่สุดในอนาคตคือการล้มนักการเมืองเสียเอง ธารินทร์ นิมมานเหมินท์ และจัตุมงคลโสณกุล จึงเป็นตัวแทนของเทคโนแครตและมืออาชีพทั้งหลาย โดยธารินทร์นั้นแฝงตัวอยู่ในพรรคการเมืองที่ในสายตาของสังคมแล้วเลวน้อยที่สุด กลุ่มพวกเทคโนแครตมืออาชีพพวกนี้ จะเป็นกลุ่มที่ต่างชาติเรียกกันว่า อีลิท พวกนี้จะพูดภาษาคลื่นความถี่เดียวกัน คือคิดแบบฝรั่ง และได้รับการฝึกแบบฝรั่ง นักการเมืองของไทยเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพดีกว่าลิงที่แอฟริกาหน่อยที่พูดภาษาคนได้ และคอร์รัปชันเป็น ภาพลักษณ์ของนักการเมืองนั้นแบ่งออกเป็นสองแบบอย่างที่เคยเขียนไว้ แบบแรกคือ พวกปล้นกลางแดด เช่นพรรคความหวังใหม่ กิจสังคม ชาติไทย กลุ่มงูเห่า พรรคเอกภาพ แบบหลังคือ พวกปล้นเงียบ เช่นพรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติพัฒนา ในวงเล็บ พวกนี้เงียบบ้าง ดังบ้าง แล้วแต่จังหวะ สังคมไทยนั้นเคยถูกปล้นกลางแดดมาตลอดชีวิต ตั้งแต่มีชีวิตอยู่ใต้ร่มเงาเผด็จการทหารที่ชอบปล้นกลางแดด แล้วหลังจากนั้นก็เคยชินกับบุฟเฟ่คาบิเนตของพลเอกชาติชายชุณหวัณ และมาถึงบรรหารศิลปอาชา ที่เมื่อได้เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรก เล่นเอาหลายฝ่ายสติแตกลมใส่ตามๆกัน เมื่อเคยชินกับการถูกปล้นกลางแดด พอถูกพรรคประชาธิปัตย์ปล้นเงียบ ก็เลยไม่รู้สึกว่าถูกปล้น ถ้าทั้งที่รู้ก็ทำอะไรไม่ถูก เพราะจะว่ายน้ำข้ามคลองไปก็เจอความหวังใหม่ ลอยคอเป็นจระเข้อยู่กลางน้ำ สู้ยืนเฉยๆ ให้ประชาธิปัตย์ค่อยๆลอกคราบดีกว่า ประชาธิปัตย์เองในขณะนี้ก็ต้องถือว่าตัวเองมีทีมเศรษฐกิจของตัวเองทั้งทีม โดยไม่ต้องเชื้อเชิญผู้อื่นเข้ามาร่วม ก็เลยชูธารินทร์ นิมมานเหมินท์ ให้เป็นผู้จัดการเศรษฐกิจการเงินแบบเบ็ดเสร็จ และเป็นการเปิดประตูให้กับบรรดากลุ่มคลื่นความถี่เดียวกับธารินทร์ ทยอยกันเข้ามายึดเมืองไทย ด้วยเหตุนี้ วาระของธารินทร์คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่เขาคิดว่าถูก และธารินทร์นิมมานเหมินท์ก็เสนอตั้งจตุมงคลโสนกุลขึ้นมาเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะทั้งคู่มีคลื่นความถี่เดียวกัน คือคิดแบบฝรั่ง และเรียนกับฝรั่งมาตั้งแต่เด็ก อาจจะเป็นความบังเอิญที่ทั้งคู่เป็นฮาร์วาร์ดด้วยกันทั้งคู่ จตุมงคลโสนกุลนั้นถูกรัฐบาลชุดชวลิตยงใจยุทธปลด แล้วตั้งศุภชัยพิสิฐวานิชเป็นปลัดแทน เพราะความเป็นเชื้อพระวงศ์ของจตุมงคลโสนกุล และความเป็นผู้ดีของเขา ไม่ใช่วัฒนธรรมเดียวกันกับพวกปล้นกลางแดด เพราะฉะนั้นการทำงานของเขาในฐานะปลัดคลังคือการไม่ทำงาน จตุมงคลโสนกุลมีความสามารถพิเศษที่คนอื่นหาตัวจับได้ยาก นั่นคือความสามารถในการสร้างศัตรูและการทำลายมิตร คนในกระทรวงการคลังที่ถูกจตุมงคลโสนกุลว่าเป็นควายนั้นมีมากกว่ามาก เพราะในโลกนี้สำหรับเขาแล้วมีสัตว์อยู่สองประเภทคือ เต่ากับควาย ในเมื่อเขาเป็นเต่า คนอื่นต้องเป็นควายหมด ครั้งหนึ่ง ผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ชื่อชนาธิปโปษยานนท์ เคยถูกหม่อมเต่าเปรียบเทียบเป็นผู้หญิงประเภทหนึ่งที่สังคมไม่ยอมรับ ชนาธิปเตรียมถอดรองเท้าส้นสูง แล้วพูดอย่างเอาเป็นเอาตายว่า ถ้าไม่หยุดหรือพูดต่อ ก็จะต้องถูกตบด้วยส้นสูง เต่าก็เลยหดหัวเข้ากระดองไป หม่อมเต่านั้น ความที่สร้างมิตรไม่เป็น เป็นแต่สร้างศัตรู จึงไม่ถูกกับคนในกระทรวงการคลัง ไม่ว่าจะเป็นสมใจนึกเฮงตระกูล ศุภชัยพิสิฐวานิช นิพัฒน์พุกนสุต สมชัยฤชุพันธ์ สุชาติเชาววิศิษฐ์ และอีกมากหลาย การล้มหม่อมเต๋าให้หลุดออกจากตำแหน่งปลัดกระทรวงการคลัง จึงเป็นพิธีกรรมที่ทุกๆคนร่วมกันบวงสรวง จตุมงคลโสนกุลได้เปรียบตรงที่เขาหลุดออกจากตำแหน่งปลัดคลังในยุครัฐบาลชวลิตยงใจยุทธ ที่ประชาชนและปัญญาชนเกลียดชัง เมื่อเขากลับมาเป็นผู้ว่าธนาคารชาติ เขาจึงถูกประชาชนตั้งความหวังเอาไว้สูงมาก ธารินทร์ นิมมานเหมินท์ เดิมทีคิดจะตั้งวิชิตสุรพงษ์ชัย เป็นผู้ว่าธนาคารชาติ แต่ติดที่อาวุโสและบารมียังน้อยไป หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจะได้ตำแหน่งนี้ แต่ก็ติดที่นายกชวนเห็นว่าหม่อมอุ๋ยเล่นการเมืองมากเกินไป ธารินทร์ก็เลยลงตัวที่จตุมงคลโสณกุล ศึกในกระทรวงการคลังนั้นมักจะเป็นหลายเส้า และเป็นศึกของการไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน เป็นศึกของการช่วงชิงตำแหน่งซึ่งกันและกัน หลายต่อหลายครั้ง การไม่ถูกกันนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของคนเพียงสองคนเท่านั้น แต่หลายครั้งกลับเป็นเรื่องของคนสามคนกักซึ่งกันและกัน การชิงตำแหน่งปลัดคลังนั้นเป็นศึกของคนสามคน คือ ศุภชัยพิสิฐวานิช และนิพัทธ์พุกนสุต ต้องโค่นหม่อมเต่าลงก่อน แล้วค่อยมาเข่นฆ่ากันเอง เพราะฉะนั้น สายสัมพันธ์ของคนสามคนนี้ ไม่ต้องบอกก็คงจะพอรู้ว่า พวกนี้ไม่รู้จักคำว่า มุทิตาจิต หม่อมเต่าแค้นศุภชัยพิสิฐวานิชมาก และศุภชัยเองก็ไม่ได้รักหม่อมเต่าแม้แต่น้อย แค้นสั่งฟ้าครั้งนี้มีมาตั้งแต่สมัยหม่อมเต่าเป็นปลัดคลัง และศุภชัยเป็นอธิบดีกรมศุลกากร จนมาเป็นรองปลัดที่ถูกหม่อมเต่าดูถูกและไม่ให้เกียรติเขาในการพูดจา หม่อมเต่านั้นฝังความแค้นไว้เป็นปี กว่าจะได้กลับมานั่งเป็นผู้ว่าธนาคารชาติ และแค้นเก่าได้ล้าง เมื่อกองทุนฟื้นฟูเข้าไปเป็นเจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นใหญ่ของธนาคารกรุงไทย หม่อมเต่าสอดแทรกใส่ไปใน แอล โอ ไอ ว่า ธนาคารกรุงไทยนั้นต้องห่างจากราชการ และจะต้องก้าวไปสู่การแปรรูปไปในที่สุด เพราะเขาต้องการชำระความแค้นด้วยการปลดปลัดคลังออกจากตำแหน่งประธานธนาคารกรุงไทย ตำแหน่งเก่าที่เขาเคยนั่งก่อนถูกปลดออกเช่นกัน บอร์ดเก่าธนาคารกรุงไทยถูกปลดออกกลางอากาศอย่างชนิดที่กระพริบตาแทบไม่ทัน สไตล์หม่อมเต่าตั้งแต่รับราชการมาคือ การไม่เคยออกคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร แต่จะสั่งด้วยวาจา นงนาถสนธิสุวรรณ อดีตผู้จัดการกองทุนฟื้นฟู ก็เคยถูกหม่อมเต่าสั่งด้วยวาจาให้ทำอะไรต่ออะไรหลายอย่าง และวันนี้ก็ไม่มีนงนาถให้สั่งอีกแล้ว หม่อมเต่าคงต้องหาคนใหม่ที่จะรับคำสั่งด้วยปากให้ได้ มีชัยวีระไวทยะ บุรุษล้านความคิด ก็ถูกแนะนำผ่านมาทางอานันท์ปันยารชุน ผู้มีนิวาสถานใกล้บ้านหม่อมเต่า ทั้งอานันท์และหม่อมเต่าใกล้ชิดคนคนหนึ่งในสองลักษณะในลักษณะหนึ่ง อานันท์ปันยารชุนเป็นที่ปรึกษาและเป็นคนที่คนคนนี้เชื่อถือมากในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองของไทย ในอีกลักษณะหนึ่ง จตุมงคลโสนกุล เทิดทูนคนคนนี้มากในเรื่องหลักการบริหารงาน จนตัวเองเลียนแบบการบริหารงานของคนคนนี้อยู่เนืองๆ คนคนนี้ชื่อแจ็คเวลช์ ประธานกรรมการบริษัท จี อี ซึ่งเป็นเจ้าของ จี อี Capital ที่ประมูลปรสได้ไปสองครั้ง และ จี อี Capital ก็เป็นเจ้าของ Asia Finance ที่แอบไปติดต่อลูกหนี้ให้ฝากเงินไม่มีดอกเบี้ย เพื่อจะได้ซื้อหนี้คืนโดยจ่ายค่าหัวคิวให้ จี อี Capital อ้อเกือบลืมไป ประธานกรรมการของ จี อี Capital ในเมืองไทย ชื่อด็อกเตอร์วีรพงษ์รามางกูล เป็นอันว่า Big Boss ของ จี อี ในอเมริกา ที่เป็นเจ้าของ จี อี Capital เป็นเพื่อนสนิทอานันท์ปันยารชุน และแจ็คเวลช์ บิ๊กบอสของ จี อี คือคนที่หม่อมเต่าเทิดทูน และอดีตรัฐมนตรีคลังหลายสมัยที่ชื่อดอกเตอร์วีรพงษ์รามางกูล ก็เป็นประธาน จี อี Capital ที่เมืองไทย อ้อเกือบลืมไปอีก Goldman Sachs ที่ประมูลปรสได้คราวที่แล้ว พร้อมกับ จี อี Capital มีผู้บริหารระดับสูงมากชื่อ เคอริแกน ซึ่งเผอิญอีกเหมือนกัน เป็นพ่อทูนหัวของธารินทร์นิมมานเหมิน สมัยที่เขาเรียนอยู่ที่ฮาร์วาร์ด เผอิญอีกว่าทั้ง จี อี Capital และ Goldman Sachs ทั้งคู่ประมูลได้ แต่บังเอิญราคาต่ำ ทั้งธนาคารชาติและกระทรวงการคลัง ก็บอกให้เจรจาขอแบ่งกำไร แทนที่จะล้มประมูลแล้วประมูลใหม่ ลองโยงสายสัมพันธ์ต่างๆเหล่านี้ดูก็แล้วกัน ลายแทงมหาสมบัติแผ่นนี้ดูไม่ยากหรอก ถ้าตั้งใจสังเกตให้ดีๆ วันนี้ไม่มีใครจะมีอำนาจทะลุทะลวงได้มากเท่า จี อี Capital กับ Goldman Sachs อีกแล้ว ตอนนี้คงเข้าใจคำว่าบังรอนใส่เสื้อนอกแล้วกระมัง เมื่อมีชัยวีระไวทยะ บุรุษล้านความคิด หมื่นความสร้างสรรค์ เข้ามาเป็นประธานบอร์ดกรุงไทย สิ่งแรกที่หม่อมเต่าและมีชัยทำ คือการบี้สิรินนิมมานเหมินให้ตายอย่างเขียด เอ็น พี แอล ของกรุงไทย และการปล่อยหนี้เสียของสิรินนิมมานเหมิน จึงถูกปล่อยข่าวออกมาจากปากของหม่อมเต่าตลอดเวลา สิรินนิมมานเหมิน หรือนุ่ยที่มีพี่ชายที่ชื่อน้อย หรือธารินนิมมานเหมิน คนที่เขาต้องโตมาภายใต้เงาของพี่ชายตลอดชีวิตตั้งแต่เกิด และอาจจะถึงวันที่เชิงตะกอน ก็กำหนดวันจากกรุงไทยในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เขามีความลับอยู่มากที่เขาไม่พูด แต่เขาก็ไม่เคยลืมว่า ครั้งหนึ่ง หม่อมเต่าเคยเป็นประธานธนาคารกรุงไทย และเขาเองก็จำได้หมด และมีเอกสารหมดว่า บอร์ดในยุคธนาคารกรุงไทย ภายใต้ประธานที่ชื่อจตุมงคลโสนกุลนั้น ได้สั่งการอะไรไปบ้าง และเขาก็จำได้และมีหลักฐาน แม้แต่เครดิตการ์ดสลิปว่า ภรรยาใครใช้เครดิตการ์ดของสามีเป็นค่าใช้จ่ายไปบ้าง ไม่รู้ว่าแค้นสั่งฟ้าตอนนี้จะเริ่มความแค้นกันเมื่อไหร่ เมื่อตอนทนงพิทยะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เขาเป็นผู้ตัดสินใจเลือกปลัดกระทรวงการคลังคนใหม่แทนหม่อมเต่าที่ถูกปลดแบบสายฟ้าแลบ วันนั้น เวลานั้นเป็นวันของการเจรจากับ ไอ เอ็ม เอฟ รอบแรก และบุคคลที่เป็นจักรกลสำคัญในการเจรจาคือ นิพัฒน์ พุกนสุต อดีตอธิบดีกรมธนารักษ์ และรองปลัดกระทรวงการคลัง นิพัฒน์ พุกนสุต ได้รับฉายาในกระทรวงว่า ตุ๋ยปากสุนัข เพราะเขาเป็นคนพูดจาไม่มีหูรูด เขาเป็นคนมีปัญหากับสังคมมาก เพราะเขาจะพูดเหมือนที่เขาคิดทุกประการโดยไม่บิดเบือน แต่สังคมไทยเป็นสังคมหน้าไหว้หลังหลอก เพราะฉะนั้นการพูดจาตรงไปตรงมาของนิพัฒน์ พุกนสุตนั้น ก็เป็นการสร้างความหมั่นไส้ในหมู่คนหลายคนที่อยู่ในวงการ นิพัทธ์ พุกรรณสุต เป็นคนเก่งมาก เก่งจนดูเหมือนว่าเขาเป็นคนกะล่อน เพราะเขาดูเหมือนจะรู้ถึงวิธีแก้ปัญหาต่างๆได้หมด ซึ่งในข้อเท็จจริงแล้ว นิพัทธ์เป็นคนหัวไว มีความรู้มาก และมีประสบการณ์มากที่สุดในกระทรวงการคลังในการติดต่อกับต่างประเทศ เขาเป็นคนที่สามารถทำความเข้าใจกับปัญหาที่สลับซับซ้อนได้ง่ายและได้เร็ว เป็นคนที่ภาษาอังกฤษเก่งมาก ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน เขาสามารถโต้เถียงกับต่างชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ทำให้ไทยเสียเปรียบ การเคยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมาระยะหนึ่ง ทำให้เขาสามารถจะเข้าใจปัญหาของชาติในระดับมหภาคได้ดีที่สุด และที่สำคัญที่สุด ประสบการณ์ในการลดค่าเงินบาท ในยุคสมหมาย ฮุนตระกูลเป็นรัฐมนตรีคลังนั้น เป็นผลงานที่เขาเป็นตัวหลักในการทำเรื่องนั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครรู้จัก ไอ เอ็ม เอฟ ดี และสามารถต่อรองได้ ก็คงจะเป็นนิพัทธ์ พุกรรณสุต แต่เขาเป็นคนปากสุนัข เมื่อถึงคราวที่เขาจะได้เข้าชิงตำแหน่งปลัดคลังนั้น ใครๆก็คิดว่าเขาน่าจะได้มีโอกาสสูง เพราะผลงานของเขากำลังเข้าตากรรมการ ผมให้พี่เป็นปลัดไม่ได้ ผมต้องขอโทษพี่ด้วย ทนงพิทยะบอกกับนิพัทธ์ พุกรรณสุต ในวันที่เขาตัดสินใจเสนอชื่อศุภชัย พิสิฐวานิชแทน ทนงพิทยะไม่กล้าตั้งนิพัทธ์ เพราะมีคนเตือนทนงว่า ถ้าตั้งนิพัทธ์เป็นปลัดคลังแล้ว ทนงก็จะเป็นเหมือนรองปลัด และนิพัทธ์ก็จะทำตัวเป็นเหมือนรัฐมนตรีและปลัดไปในตัว นิพัทธ์กับหม่อมเต่าไม่ถูกกัน เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับฝีมือซึ่งกันและกัน และก็ไม่ใช่ความลับอะไรในกระทรวงการคลัง ว่าสองคนนี้แทบจะไม่เผาผีซึ่งกันและกัน นิพัทธ์ความที่เก่งเกินไป ก็เลยมักจะมีศัตรูที่มีอำนาจเหนือกว่าตน ก็เลยมีศัตรูเพิ่มอีกคนหนึ่ง ที่สังคมภายในรู้กันหมด นั่นคือ วีรพงษ์รามางกูล วีรพงษ์รามางกูล กับนิพัทธ์ พุกรรณสุต เคยรักกันปานจะกลืนในช่วงที่วีรพงษ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในยุคสมหมาย ฮุนตระกูล วีรพงษ์ได้นิพัทธ์เป็นผู้ให้คำแนะนำ ความแตกแยกและการแตกหักของสองคนนี้แทบจะเป็นตำนานไปแล้ว เพราะต่างฝ่ายต่างกล่าวหากันหนัก จนขนาดวีรพงษ์รามางกูล ถึงกับเคยขอให้ผู้ใหญ่เช่น พลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์ ที่วีรพงษ์เป็นคนแนะนำให้นิพัฒน์รู้จัก ให้เลิกคบนิพัฒน์ เพราะเขาเองไม่คบนิพัฒน์แล้ว นิพัฒน์เหมือนคนมีกรรม พอหลุดจากทนง ก็มาเจอโฆสิตปั้นเปี่ยมรัตน์ ซึ่งสนิทกับบุญญารักษ์ นิงสานนท์ อดีตผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ที่ไม่ถูกกับนิพัฒน์ สมัยที่นิพัฒน์เป็นประธานธนาคารออมสิน พอพ้นจากโฆสิตปั้นเปี่ยมรัตน์ ก็คือธารินทร์นิมมานเหมิน ผู้ซึ่งสร้างปฏิบัติการเฉือดเฉือนนิพัฒน์อย่างดุเดือด และยาวนาน ด้วยการให้ปปป.สอบการปฏิบัติหน้าที่ของเขา สมัยที่เป็นอธิบดีกรมธนารักษ์ และเป็นประธานธนาคารออมสิน สรุปวันนี้ คนเก่งแต่ปากหมา ก็เลยนั่งรับผิดชอบดูแลอาคารสำนักงานต่างๆของกระทรวงการคลัง และนั่งรอผลสอบปปป.ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น และต้องหวั่นผวากับผลสอบตามที่นักการเมืองบัญชาออกมา ปัญหาของชาติที่ควรต้องแก้ก็เลยใช้ความแก้แค้นมาบังหน้า แล้วก็สั่งงานกันไป เพื่อแก้แค้นกันส่วนตัว วันนี้การแก้ปัญหาของชาตินั้น รัฐบาลต้องแก้ที่ปัญหาการเงินก่อนเพื่อน แต่ดูจากการวางตัวบุคคลในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้คนหรือการตั้งคนขึ้นมารับผิดชอบ และพิจารณาจากการประเมินผล กลับไม่ใช่สิ่งที่คาดหวังเอาไว้ ธนาคารกรุงไทยกำลังจะเป็น บี บี ซี สอง เข้าไปทุกวัน เอ็น พี แอล ตั้งแต่กันยายนมาจนปัจจุบัน เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ประธานกรรมการธนาคารกรุงไทยทำงานไม่เป็น เก่งแต่การสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเอง กรรมการธนาคารกรุงไทย ก็ไม่ได้มีทิศทางที่จะเดินไป เพราะต้องรอรับคำสั่งจากผู้ว่าธนาคารชาติแต่เพียงผู้เดียว การตั้งวิชรัตน์วิจิตรวาทการขึ้นมาเป็น ซี อี โอ คือความผิดพลาดอย่างมหันต์ในการใช้คน เพราะวิรัตวิจิตรวาทการไม่เคยอยู่ภาคการเงินที่ใหญ่พอจะทำให้ยอมรับได้ว่าเขาทำงานได้ มิหนำซ้ำตอนที่เขาอยู่กับโมนูรา เขาต้องถูกญี่ปุ่นขอร้องให้ออกเพราะทำงานไม่เป็น เขาเข้ามากรุงไทยได้ เพราะเขาเป็นกลุ่มเดียวกันกับ มีชัยวีระไวทยะ จตุมงคลโสนกุล อมเรศศิลาอ่อน ที่จริงแล้วปัญหาปรสที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดนั้น เกิดขึ้นเพราะวิชรัตวิจิตรวาทการนี่เอง ซึ่งหลักฐานต่างๆก็มีอยู่ และสามารถจะนำไปดำเนินคดีต่อไปในอนาคตได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นที่แก้ไม่ได้ หรือแก้ไม่สำเร็จนั้น เป็นเพราะคนเข้ามาแก้มีวาระส่วนตัวกันมากเกินไป นอกจากนั้นแล้วยังมีความแค้นซึ่งจะต้องชำระซึ่งกันและกัน ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแค้นสั่งฟ้า ซึ่งตอนนี้ยังไม่จบ ยังคงต้องมีต่ออีกมาก และผู้เขียนจะพยายามเรียบเรียงตอนต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณค่ะ